บูธของ BMW นะครับต้องบอกว่ารวมไว้แบบนี้เลยครับไม่ว่าจะเป็น BMW Mini แล้วก็ BMW Motorrad ครับคุณจะได้พบกับรถของ BMW นะครับในกลุ่มของ เอส ยู วี นะครับ เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับหรือไปรุ่นใหญ่อย่าง เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ เจ็ด นะครับมีให้ดูกันครบๆเลย ส่วนในส่วนของรถเก๋งนะครับใครจะมาดู Series สาม Series ห้า นะครับหรือในกลุ่มของตระกูล i อย่างรถยนต์ไฟฟ้าก็มีให้ชมเหมือนกันนะครับฟากมินินะครับต้องบอกว่าหลากหลายสีสันครับเป็นคอนเซปต์ของมินิเขาอยู่แล้ว ทุกงานนะครับคุณไปที่มินิเนี่ยคุณจะได้เห็นเรื่องของสีสันไลฟ์สไตล์ที่ตอบโจทย์การใช้งานนะครับคนที่ต้องการ character คนที่ต้องการความโดดเด่นเฉพาะตัวของตัวเองนะครับและในโซนของ Motorrad นะครับคนที่ชื่นชอบความเร็วครับหรือว่าชื่นชอบอิสระครับการขับขี่แบบ สอง ล้อนะครับเดินทางไปที่ไหนก็ได้นะครับต้องแวะมาดูครับกับ BMW Motorrad เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปฟังผู้บริหารครับว่าในงาน Motor Expo ครั้งนี้มีอะไรที่น่าสนใจจากทาง BMW Mini และก็ BMW Motorrad บ้างครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธของ BMW ในงาน Thailand International Motor Expo ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ครั้งนี้เรานำรถยนต์รุ่นใหม่มาเปิดตัวหลากหลายรุ่นด้วยกัน โดยมีไฮไลท์ก็คือ BMW X สาม ใหม่ ที่มาในรุ่น M Performance เป็นครั้งแรกกับ BMW X สาม เอ็ม ห้าสิบ xDrive เครื่องยนต์ หก สูบ Twin Power Turbo สามจุดศูนย์ ลิตร ส่งกำลังสูงสุด สามร้อยเก้าสิบแปด แรงม้าครับ ยังมีอีกหนึ่งรุ่นย่อยนะครับในเครื่องยนต์ดีเซลกับ BMW X สาม ยี่สิบ ดี xDrive M Sport Pro เครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าเลยครับ ซึ่งทั้งสองรุ่นนะครับก็มาพร้อมกับระบบ Mild Hybrid สี่สิบแปด โวลต์ ช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ส่วนรูปลักษณ์ภายนอกของทั้งสองรุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบ BMW Iconic Glow มิติตัวถังที่ใหญ่มากขึ้น พื้นที่เก็บสัมภาระมากขึ้น พร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ต่างๆ ที่มาอย่างครบครันกันเลยครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีไฮไลท์สำหรับ BMW M มาพร้อมกันอีก สอง รุ่น ได้แก่ BMW เอ็ม ห้า Generation ที่ เจ็ด ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี M Hybrid ทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ วี แปด M Twin Power Turbo สี่จุดสี่ ลิตร ให้กำลังมากกว่า เจ็ดร้อย แรงม้าเลยครับ และนอกจากนี้นะครับเราก็มี BMW เอ็ม สี่ ซี เอส ใหม่ที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ M Twin Power Turbo หก สูบ สามจุดศูนย์ ลิตร ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แรงม้าครับ ยังไม่หมดนะครับ เรายังมี BMW สามศูนย์ ดี M Sport เครื่องยนต์ดีเซลในรุ่นปรับโฉมใหม่ที่มาพร้อมกับพวงมาลัยหนังสไตล์ M แบบตัดขอบล่างและรุ่นอื่นๆ อีกมากมายครับ นอกจากนี้นะครับ BMW ทุกรุ่นมาพร้อมกับข้อเสนอสุดพิเศษไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอ Trade-in มูลค่าสูงสุด ห้าแสน บาท เมื่อนำรถคันเก่ายี่ห้อใดก็ได้มาเปลี่ยนเป็น BMW คันใหม่ ประกันภัยชั้น หนึ่ง ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรืออัปเกรดบริการหลังการขายเป็นแพ็กเกจ บี เอส ไอ Ultimate สูงสุด หก ปี ไม่จำกัดระยะทางสำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นที่ร่วมแคมเปญครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมได้ที่บูธ BMW ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ ได้ที่บูธ เอ สิบ Challenger สอง เมืองทองธานีนะครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บูธมินิในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งนี้นะคะสำหรับไฮไลท์ของมินิในงานนี้นะคะ ก็จะเป็นรถในเจเนอเรชันใหม่ของเราทั้งหมดที่นำมาเปิดตัวในปีนี้เลยนะคะ เริ่มจาก All Electric Mini Cooper เอส อี รถไฟฟ้า สาม ประตูสุดฮอตของเราในตอนนี้ มาพร้อมกับสีใหม่ในงานเลยนะคะ สี Icy Sunshine Blue เปิดขายเป็นครั้งแรกในงาน Motor Expo นี้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ฮอตไม่แพ้กันก็คือตัว All Electric Mini S-Man รถยนต์พลังงานไฟฟ้าน้องใหม่แบบ สี่ ประตูสไตล์ crossover ในงานนี้เราก็นำสีใหม่สี Ocean Wave Green มาเปิดตัวกันให้ทุกคนได้จับจองนะคะ แต่ไฮไลท์พิเศษสำคัญของเราจริง ๆ ในงานนี้ก็จะเป็นตัว The New Mini Countryman S All โฟร์ ตัวประกอบในตัวนี้นะคะ มาด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ คันนี้นะคะ เราได้รับอนุญาตให้นำมาประกอบในประเทศไทยอีกครั้งนะคะ เป็นความภูมิใจของแบรนด์เรามากนะคะ ที่ได้นำคันนี้กลับมาประกอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ อะไรที่เปลี่ยนไปบ้างนะคะ นอกจากขนาดตัวถังที่ใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ยดีไซน์ภายนอกยังได้รับการพัฒนาให้ดูทันสมัย แล้วก็ภูมิฐานมากขึ้น มาพร้อมออปชันที่อำนวยความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าที่มีระบบช่วยนวดนะคะ เพื่อให้ผ่อนคลายขณะเดินทางนะคะ เบาะหลังสามารถปรับระดับเดินหน้าถอยหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่ให้เหยียดขาได้อย่างสะดวกสบาย ระบบเสียง Harman Kardon และระบบช่วยจอดอัตโนมัติ คันนี้มาพร้อม Digital Key Plus นะคะ ที่สามารถใช้สมาร์ทโฟนแล้วก็สมาร์ทวอทช์เปิดและปิดล็อกประตูหรือสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ และเราก็ยังสามารถส่งตัวกุญแจเนี่ยให้คนในครอบครัวหรือเพื่อนผ่านทาง mobile phone ได้อย่างง่ายดายและปลอดภัยนะคะ วันนี้ต้องพูดอย่างเต็มปากเลยว่า Mini Family ใหม่ของเรานะคะ เป็นรถที่ตอบโจทย์ให้กับไลฟ์สไตล์ของทุกคนนะคะ ทั้งของตัวเองแล้วก็หลาย ๆ ความต้องการของคนในครอบครัว ในส่วนของโปรโมชั่นพิเศษในงานนะคะสำหรับรุ่นมินิที่เป็นเจเนอเรชันปัจจุบันของเรานะคะ จะมาพร้อมกับฟรี เอ็ม เอส ไอ นะคะแพ็กเกจดูแลรักษารถครอบคลุมถึง สิบ ปีนะคะ และยังมีโปรแกรมขยายเวลารับประกันสูงสุดถึง สาม ปี มาพร้อมโปรแกรมทางการเงินที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษ หรือว่าผ่อนสบายๆ เริ่มต้นในราคาที่หมื่นต้นๆเองนะคะ และสำหรับตัวมินิเจเนอเรชันใหม่ของเราทุกรุ่นนะคะ ในงานนี้นะคะ ถ้าตัดสินใจเป็นเจ้าของและรับรถภายในปีนี้ก็จะมาพร้อมกับ Mini Connected Package ฟรี หนึ่ง ปีนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นความพิเศษในบูธมินิในงาน Motor Expo ในปีนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บูธของ BMW Motorrad ในงาน Thailand International Motor Expo ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ในปีนี้บูธของเราอยู่ที่บูธ บี สิบสอง ตรงข้ามกับบูธรถยนต์ BMW ไฮไลท์ที่เรานำมาเปิดตัวพร้อมประกาศราคาในงานคือ BMW อาร์ สิบสอง และ BMW อาร์ สิบสอง ไนน์ ที โดย อาร์ สิบสอง ไนน์ ที สานตำนานรุ่นพี่ในตระกูล อาร์ ไนน์ ที ด้วยแนวคิด The Spirit of ไนน์ ที ขณะที่ อาร์ สิบสอง เน้นประสบการณ์การเดินทางที่เรียบง่าย สบายๆ ด้วยแนวคิด The Spirit of Easy ทั้งสองรุ่นมาพร้อมเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ สอง สูบ ขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ซีซี ที่ส่งพละกำลังได้ แปดสิบ กิโลวัตต์ หนึ่งร้อยเก้า แรงม้าในรุ่น อาร์ สิบสอง ไนน์ ที และ เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ เก้าสิบห้า แรงม้าในรุ่น อาร์ สิบสอง ทั้งสองรุ่นมีแชสซีที่ออกแบบขึ้นใหม่ทั้งหมด โดยมีไฮไลท์อย่างกล่องกรองอากาศที่ติดตั้งอยู่ใต้เบาะ และระบบท่อไอเสียแบบ twin pipe ที่ติดตั้งไว้ที่ด้านซ้ายพร้อมท่อเก็บไอเสียงคู่ในดีไซน์ทรงกรวย และยังมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่และความปลอดภัยมาให้อย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็น Hill Start Control Tire Pressure Control Cruise Control Gear Shift Assistant Pro ระบบเบรก เอ บี เอส Pro และระบบ Connected Ride Control และที่สำคัญครับ ในงานนี้เรายังได้มีการเปิดตัวรถ อาร์ สิบแปด รุ่นประกอบภายในประเทศเป็นครั้งแรกอีกถึง สี่ รุ่น ทำให้ราคาตัวรถมีการปรับลงอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวครับ โดยมีราคาเริ่มต้นเพียง แปดแสนเก้าหมื่น บาทสำหรับรุ่น อาร์ สิบแปด และยังมี อาร์ สิบแปด Classic อาร์ สิบแปด Bagger และ อาร์ สิบแปด Transcontinental ที่เราได้นำมาเปิดตัวและจัดแสดงในงานนี้ครบทุกรุ่นทีเดียวเลยครับ นอกจากนี้เรายังนำมอเตอร์ไซค์จาก BMW Motorrad มาจัดแสดงอีกหลากหลายรุ่น พร้อมด้วยข้อเสนอพิเศษอีกมากมายครับ และรถทุกรุ่นครับยังมาพร้อมกับการรับประกันยาวนานถึง ห้า ปีด้วยกัน ขอเชิญแฟนๆ มาชมบูธ BMW Motorrad กันนะครับ ขอบคุณครับ